สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนเช้า เช้านี้ที่ภูเหล็กไฟ วันนี้นะคะ มาหาเห็ด เห็ดขอน เห็ดบดอีกอีกแล้วนะคะ ขอนนี้ก็คืออ่าคลิปก่อนนี่จะทำคลิปอยู่นะคะ ยังเป็นอ่าเล็กๆอยู่นะคะ วัน เมื่อวานเมื่ออ่า หนึ่งวันที่ผ่านมาเนาะ ตั้งแต่แม่แหลมทำคลิปเมื่อวานนี้ไม่ได้มานะคะ วันนี้ก็เลยมาดู ก็ลุ้นอยู่ในใจนะคะว่าถ้ายังไม่มีใครเอานี่ก็น่าจะ อ่าพอได้อยู่ ขอนนี้นะคะ เป็นขอนไม้ ขอนไม้ตะเคียนหินหรือว่าไม้แคนหินนั่นแหละค่ะ ก็มาก็ปรากฏว่ายังอยู่นะคะ คนเขาไม่ค่อยมาตรงนี้หรือเปล่า แต่ก่อนขอนนี้ก็เป็นขอนที่ ขอนหากินของแม่แหลมเลยนะ คนคนไม่รู้นะคะ เดี๋ยว ไม่บอกพิกัดดีกว่า ถ้ามีคนในหมู่บ้านเราเอ่อเห็นนี่เขาก็จะรู้นะคะ ว่ามันอยู่จุดไหน นี่นะคะ ก็ยังอยู่ค่ะยังอยู่ เดี๋ยวพามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้ น่าจะได้ขอนนี้ขอนเดียวนะคะ เพราะว่าเท่าที่เดินผ่านมานี่เกลี้ยงหมดเลย อ่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้ขอนนี้ขอนเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว เพราะว่าวันนี้นะคะ จะไปส่งแพม จะไปส่งแพมที่สกล มามาค่ะ มาเก็บด้วยกัน เป็นเห็ดบดนะคะ เห็ดบด เห็ดขอนนี่แหละค่ะ สวยมากนะคะ พอพอดีนะคะ แต่ยังไม่บานเต็มที่ ถ้าบานเต็มที่นี่ก็เต็มขอนเลยนะคะนี่ มีโน่นด้วยนะคะ โน่น เดี๋ยว ขยับขึ้นไปก่อน ก็จะลกนะคะ จะลก นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ก็จะแอบแอบอยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่ไม่เคยเอาก็จะไม่รู้ เป็นขอนเดียวนะคะ ที่แม่แหลมค่อนข้างมั่นใจว่า อ่ะ คนในหมู่บ้านเรา ไม่เคยมาเอานะคะ เพราะว่าแม่แหลมมาทุกครั้ง ก็จะได้นะคะ ก็จะได้ นี่เด้อเห็ดบดนะคะ นี่เห็ดบด ดอกงามๆ อ่าขยับขึ้นไป นี่นะคะ นี่ ถ้าได้แบบนี้สัก อีกสักหนึ่งขอนนะคะ เขาเรียกว่าขอนนะคะ ขอนเห็ด ถ้าได้แบบนี้อีกสักหนึ่งขอนนี่ เต็มกระต้าค่ะ ดอกสวยมาก นี่ค่ะ โน่นนะคะ ไปถึงโน่น เนี่ยค่ะ ช่วงนี้เห็ดบดนะคะ อ่ะก็จะได้เห็นคลิปเห็ดบดบ่อยหน่อย แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีดอกเล็กๆ คือออกวันนี้แล้วก็หมด เห็ดบดนี่จะออกระยะ สองสามวันเองนะคะ ไม่ได้ยาวนานเหมือนเห็ดละโงกหรือว่าเห็ดทั่วไป นี่ เถิบขึ้นไป อันนี้ถือว่าออกน้อยอยู่นะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่แหลม มาเอาขอนนี้ละค่ะ เต็มตะกร้าเลยนะคะ เต็มตะกร้าเราเลย เพราะว่าจะบานนะคะ ถ้าบานแบบนี้แล้วจะได้เยอะ จะได้เยอะ ถ้าเป็นดอกเล็กๆ ก็จะได้น้อยนะคะ คืออันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะ ถ้าพรุ่งนี้นี่ พรุ่งนี้จะบานเต็มที่ บานเต็มที่นี่ก็ดอก ดอกใหญ่ ดอกใหญ่กว่านี้ แล้วเห็ด เห็ดหนาๆนะคะ ถ้าหนาๆแบบนี้ เวลาบาน เวลาบานเต็มที่จะดอกใหญ่มาก เท่าฝ่ามือนี่แหละค่ะ ดอกเห็ด หนาๆแบบนี้นะคะ ถ้า ถ้าเขาบานเต็มที่ จะดอกใหญ่เท่า เท่าฝ่ามือเราเลยนะ ถ้าบางๆก็จะไม่ค่อยใหญ่ ถ้าเป็นดอกประมาณนี้แล้วหนา หนาขนาดนี้นะคะ ก็เวลาบานก็เท่า ฝ่ามือเรานี่แหละค่ะ ความใหญ่ เดี๋ยวกระเถิบขึ้นไปก่อน ก็จะอยู่รกนิดนึงนะคะ เราก็ต้อง ระมัดระวัง ระมัดระวังคือ งู อ่าพวกต่อพวกแตนอะไรแบบนี้นะคะ ที่รกๆแบบนี้ แต่ถ้าโล่งๆเราก็ไม่ทันเขา นี่นะคะ นี่ มาสุดนี่แล้วก็มีข้างข้างๆขอนโน่นอีก เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ มามาค่ะเก็บด้วยกัน ยุงก็เยอะ วันนี้ไม่ได้เอายากันยุง วันนี้ไม่ได้เอายากันยุงมาด้วย นี่ เก็บอย่าง อย่างม่วน ข้างๆนะคะ อึบ อึบอึบ นี่ค่ะจะเป็น ใบไม้ นี่ค่ะยังไม่หมด มันยังไม่หมดนะคะถือว่าโอเคอยู่ถ้าได้แบบนี้อีกสัก หนึ่งขอน ก็ น่าจะเต็มตะกร้านะคะ เอาจนหมด หมดแล้วนะคะทีนี้ หมดแล้ว <laughs> นี่นะคะ ขอนเห็ดจะอยู่แบบนี้ แดดส่องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงนะคะหกโมงกว่าๆเดี๋ยวเสร็จจากขอนนี้ก็ไปดูอีกขอนหนึ่งแล้วก็กลับแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจะต้อง จะต้องไปส่งแพมนะคะไปส่งแพมกลับ มหาลัยวันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าขอนนี้ได้เยอะไหม ขอนเดียวนะคะได้ขอนเดียวเพราะว่า เราเดินมานี่ ยังไม่ได้สักสักขอนเลยเขาเอาหมดแล้วเรื่องของเรื่องเกลี้ยงด้วยนะคะเขาน่าจะ มา มาก้านนะคะเขาน่าจะมาก้านเอาเมื่อคืน ก้านก็คือมาส่องเอาเวลากลางคืนนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ นี่ นี่คือขอนนี้ขอนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกสองขอน ถ้าสองขอนนั้นพอได้ก็ก็จะได้ อ่า นี่เราก็จะกลับแล้วล่ะค่ะ จะเดินกลับแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เก็บเห็ดหนึ่งขอนนะคะ นี่คลิปนี้ได้คลิปหนึ่งนี้ได้หนึ่งขอนพอดี ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตาม นอกจากคำขอบคุณนะคะแม่แหลมก็คงจะไม่มีอะไรตอบแทนทุกคนนะคะ ที่เมตตาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ คลิปเก็บเห็ด ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคน สวัสดีค่ะ